ครับโทษนะครับผม ครับเราจะไปดูบูธกลับไปดูบูธ จี เอส เอ็กซ์ Suzuki อีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับ โอเคครับ ไป เยอะมากเลยครับ เฮ้ย เราลืมดูไอ้นั่นว่ะ Aprilia ไป เฮ้ย อยู่อยู่ไหนกันแล้วนะ เออลืมลืม Aprilia แป๊บนึง Moto Guzzi นี่ครับ Aprilia นี่บูธเล็กๆจริงๆครับผม นี่ครับ Tuono วี โฟร์ ครับผม นี่ครับ
แพงกว่าตัวสปอร์ต
นี่ครับ Aprilia นี่โอ้โหสวยจริงๆครับ หล่อมากครับ ไม่เหมือนใครเลยครับผม มาสั้นๆแค่นี้ครับแล้วก็ตัวนี้
ลองคอมไหมพี่
เฮ้ยคอมได้เหรอ
ก็ความเห็นก็ได้
สองสองตัวนี้คอมได้ อ๋อไหน อ่าไหนดี
วางไว้เฉยๆก็ได้พี่
ไว้วางไว้พื้นก็ได้
อันนี้เป็นราคาเฉพาะ
อันนี้ไม่ต้องใส่นะ อันนี้เขายกตูดอยู่นะครับ โอ้โห หมอบ
หมอบมาก
หมอบมากเลย โคตรหมอบอ๋อมันยกตูดอยู่เนาะ หมอบมาก
หมอบมากขับนานๆผมก็ปวดหลัง
แหงนคอไม่ได้นะ คอติดหัว
ลองคันนี้ดู
คันนี้เหรอ นี่จะหมอบน้อยกว่าคันนู้นนะ ว่า
คันนี้เป็น naked
ก็นั่งขับแต่ก็กดเหมือนกันนะ กดกดเหมือนกัน
naked นี่ก็ สุดแม้นี่คนนี้ก็ได้
ขออีกรุ่นหนึ่ง แซด เอ็กซ์ สิบ
อันนี้นินจาหกหกร้อยห้าสิบ
อันนี้นินจานี่หว่า สบายมาก นั่งสบาย ลองตัวนี้ว่าเข้าไหม
จัดไปหน่อยสักรูปพี่ลิ
กับ S พันอันไหนเหมาะกว่า ตัวนี้กับ S พันนี่
พันนะ
S พันเหมาะกว่า
แบบมันเป็นหน้าที่มีความสุขดี
ตัวนี้น่ายกล้อปะเราไปดูซูแล้วก็ไปกันเถอะ ไปทางไหนดีวะ
ไปทาง
อ้อมนี้ก็ได้เนาะ นะครับเราจะได้กลับบ้านแล้ววันนี้อัดคลิปรัวๆรัวๆย้ำนะครับว่ารัวๆ มีแต่ของอยากได้ครับตอนนี้ต้องกัดลิ้นตัวเองครับ กัดฟันครับ ของ Racing Boy ครับ
จบแปลกด้วยน่ะ
โอ้ยตัวมาครบ เวสป้านี่ <laughs> เวสป้าไม่ได้ถ่ายไม่เป็นไรครับ โอ้ยหมวกสวยครับหมวก
ดับเบิลเด็ก
โอ้ยนี่สายสายสี่หกเลยนะ
คุ้มที่สุดที่เคยเดินมาในชีวิต
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยไม่เคยเดิน
โอ้นี่ครับกำลังเมาส์มอยครับ ก็ปุ๊บก็ปุ๊บก็ ก็
เราคนบ้า
อันนี้เราจะกลับไปคนบ้าแล้วครับผม คนบ้าเรายังไม่ทันถ่ายไม่ทันซ้อนเลยนะครับผม
นี่ขนาดขนาด สองทุ่มครึ่งเก้าคนยังเยอะอยู่เลย
กะเอาให้งานเลิกเลยนะครับผม
ได้เดือนได้ได้วันละตั้ง หาที่เงียบๆบอกพ่ออยู่แท็กซี่ เป็นภาพที่อีกมาก แต่เปิดตรง เป็นรูปที่แบบยิ้มเลย
เดินไปเลยฮะ
อันนี้
เฮ้ยอยากได้รูปทำไงดีวะเนี่ย
ติดต่อนี่เลย
ขายพี่รูปละร้อยป่ะ <laughs> ตายเลย <laughs> ล้อเล่น ใส่ ใส่ เอส ดี ใช่ป่ะเอ้ยใส่เป็นเป็น memory ตัวเล็กใช่ป่ะ
นี่เชื่อม Wi-Fi ได้
กี่กี่กิกนะที่ถ่ายมันนี่เยอะป่ะ
นิดเดียว
ไม่เยอะใช่ป่ะ เดี๋ยวพี่ก๊อป เฮ้ยกรอยู่แถวลำลูกกาใช่ป่ะ
เดี๋ยวผมส่งไปให้ในกลุ่มก็ได้
กลัวมันบีบไอ้นั่นนะดีไฟอ่ะ อันนี้
ส่งไปทางเมลก็ได้
ถ่ายแบบละเอียดสุดใช่ป่ะ
เป็นเป็นไฟล์ธรรมดา
ไฟล์ธรรมดา ก่อนนี่รันไอทำพวก ทำพวกคอมเป็นไหม
ไม่ค่อยเก่ง
ไม่ค่อยเก่งใช่ป่ะ โหนี่ขายอะไรวะเนี่ย คนเต็มเลยครับโตโยต้า รวยกันเนาะคนใด
อย่าพลาดติด
มา งานงานมาเปิดกี่ปีก็มีคนออกรถตลอด แค่แค่นี้กรุงเทพรถมันก็ติดแล้วนะครับ
รถติด
<laughs> มาขับมอไซค์กันมั่งเถอะ โอ้โหนี่ขากลับนี่ทางด่วนดีกว่าครับ ไม่ไหวครับ เลย โยโย่ <laughs> ใครเกิดวันนี้บ้างครับมีพิตตี้ happy birthday แล้วนะครับผม <laughs> วันนี้อะไรวะ โอ้ โหมันไกลยังเลยวะ Suzuki เดินไกลมากเลยนะผม
ร้านหนังสือนั้นยังอยู่ไหมเนี่ย ไม่บ้านจิตไม่เดินมา
โห อยู่สักไกลเลยนะครับ ซูนี่เหมือนแบบอยู่คนเดียวไม่เกี่ยวกับใครนะ
คนบ้าต้องโดนแยก
คนบ้าโดนแยกวงครับ
บ้าไม่บ้าดูบูธใหญ่คนเดียว
นี่มาอยู่คนเดียวจริงๆนะนี่เขาเป็นรถยนต์หมดเลยนะแถวเนี้ย พอเราเดินเสร็จเราก็ต้องเดินกลับไปที่เดิม
เยอะเอ้ย
เอ้ยอันนี้มันอ๋อนี่ไงถึงละ
คนเยอะ
คนคนยังเยอะอยู่นะ
คนบ้าเยอะอยู่
มา เรามา ขอลองคอมหน่อยครับผม นี่ครับ จี เอ็กซ์ เอส หนึ่งพัน เอฟ ครับผม กลับมาอีกทีครับ
พ่ออย่างเท่ว่ะ
รอบคันเลยครับผม สวัสดีครับ ฝาก เหมือนเดิมครับ จะลองขาถึงไหม
เฮ้ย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 ไม่เป็นไรเราเดินอยู่ได้ไกลอยู่
อะไรนะ
พอดีนึกว่ารถมาสอง
<laughs> ขาเหมือนเดิมครับ เตี้ยหน่อยครับโอเคครับ ได้อยู่ นี่มันทรงกึ่ง touring ปะ
Sport Touring ครับ
sport touring นะเพราะว่านั่งสบายครับแล้วก็ คือถ้านั่งนี่ไม่หมอบครับ ถือว่านั่งสบายครับคล้ายๆ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ เลย ความรู้สึกนะ แล้วก็ คลัตช์คลัตช์ก็แข็งพอสมควรครับแล้วก็มีโหมดด้วย นี่ครับแล้วก็ ขับสบายครับดูแล้วคันนี้โอเค เดี๋ยวมามาลอง ตัวพันอยู่ไหนวะ อันนี้ จี เอส เอ็กซ์ เอส พันนะ ล็อกง่าย ตัวยืนนั่งได้ครับ อันนี้ก็จะนั่ง สบายคล้ายกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ขาถึงไหม สบายมากครับแตะแค่นี้ก็โอเคละขับได้ละ ครับ แล้วก็ โอเค โทษนะครับ ไอ้ตัวพันมันไม่มี อาร์ พัน
เอ่อ Gixxer ไม่มา
จี เอส เอ็กซ์ เออ Gixxer ไม่มีหรอ
ตัว แอล เจ็ด ยังไม่เข้าไทย
ไม่มีเนาะ ตัวนี้ จี เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ พาดูรอบคันยัง นี่ครับ พนักงานเช็ดก็น่าเหนื่อยเลยนะผม นี่ครับพาชม รอบคัน นี่ครับ เบาะเบาะสูงพอสมควรครับ อ๋อมีสวิตช์ด้วยไปกลับบ้าน เฮ้ยโห อะไรเต็มไปหมดเลยวะ <laughs> อลังมากครับ มีรอบบอกนะครับแล้วก็นาฬิกามีน้ำมันบอกหกขีด ความร้อนบอกด้วยนะครับผมแล้วก็ เหมือนจะเป็นมีอะไรบ้างครับเดี๋ยว
แตกง่ายมาก ปีเลย
เอ๊ะ มันมีอะไรบอกบ้างเนี่ย อันนี้กดไม่ได้ครับงั้นมาตรงนี้ครับโหมดอยู่นี่ครับ มันไม่ขยับวะ เอ๊ะ กดอะไรไม่ขึ้นเลย ไฟเลี้ยวขึ้นไหมเนี่ยบีบแตรได้ไหมไม่แมวเดี๋ยวเดี๋ยวสะดุ้งครับ
ใส่
ไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะ
ต้องกดเซตก่อน
ไม่ขยับเลยนะครับสงสัยเขาล็อกไว้หรือเปล่าไม่รู้นะ
อย่าไปโดนแต่นี่วิ่งวงแตก
ไม่ใช่
ก็คง อันนี้ล็อกอะไรไว้หรือเปล่าครับ
มันต่อสายตรงเข้าเครื่องไม่ได้ต่อเข้าแมนนวลไม่ได้
อ๋อ ก็ว่าอยู่ครับ อันนี้มีระบบอะไรบ้างครับแนะนำผมหน่อยครับ
Traction ครับ
traction control ใช่ไหมครับ
ครับเป็นตัวเดียวเลย แล้วก็เป็น
อ๋อ
เอ บี เอส หน้าหลัง
บางคนยังไม่รู้ traction control ก็เวลาเข้าโค้งเนาะเวลาเปิดคันเร่งไม่ให้มันแบบปัด
เวลาถนนลื่นก็ช่วยได้เยอะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือล้อหน้ากับล้อหลังยังสัมพันธ์กันตลอดเวลา
ครับมีโบชัวร์ไหมครับขอราคา โอเคขอบคุณครับที่ฝาก
มีกุญแจให้ดู
แล้วก็ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พันนี่ไม่ได้เอามาโชว์ใช่ไหม
รอตัวใหม่เลยครับปีหน้า
ซีมาตัวใหม่
ใช่ครับ
แล้วก็เลยไม่ได้มาโชว์งานนี้เลยเนาะ
แอล เจ็ด
ใช่ครับเป็น แอล เจ็ด
แอล เจ็ด นะครับ
กลับมาไฟเดียวอีกครั้ง ก็ปกติเครื่องก็ไฟเดียว เป็นปลาย มันเป็นจมูกฮอนด้าไงได้จมูกโมล่า
ทำไม ทำไมเขาถึงเรียกคนบ้าขี่ซูครับ
เพราะว่าต้นมันหนักครับต้นมัน
ทราบไหมครับ ต้นมันหนัก
และรถมันดิบแล้วก็เทคโนโลยีจะไม่ค่อยมีตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้ว
อ๋อ ก็คือมาแบบไหนแบบนั้นเลย
พูดง่ายๆ สี่เรา feeling สองสูบเลย สี่สูบเราอ่ะ
สี่สูบ feeling สองสูบคือกระชากเลย
ใช่ คือเปิดคันเร่งเนี่ย
เปิดปุ๊บลอยเลย
ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรกับคลัตช์ขี่อื้อปัก
ปักปุ๊บเด้งเลยคือมันดิบ
ลอย แล้วเป็นรถคันเดียวที่พูดได้ว่ายกทุกเกียร์มันเกียร์หก
เกียร์หกก็ยก
ยกได้ครับลูกค้ายกมาแล้ว
โอ้โห หมายถึงเกียร์หกของตัวพันใช่ไหมครับ
ใช่ครับของตัวพันแต่ว่ามันก็ถ่ายทอดพันธุกรรมมาทางเครื่องยนต์
ที่ที่บอกว่าไม่มีมันดิบนี่คือหมายถึงว่าอาจจะไม่มีพวกเซ็ต
มัน มัน คุมคุมคันเร่งยาก
คุมคันเร่งยากเนาะ
มันจะไม่มี traction ไม่มีไม่มี เอ บี เอส เลยในสมัยยุคที่เขาเรียกว่าดิบ
อ๋อก็คือสมัยก่อนมันมันโหดมากแล้วมันดิบ
ไม่มีอะไรเลย manual ล้วนๆใช่
มันนวดเลยเขาเลยเรียกคนบ้าขี่ซูเนาะ
นี่คือฮายาตัวใหม่
เป็นฮายาแต่งครับ
อีกคันหนึ่งข้างล่างก็มี
นี้เดี๋ยว เฮ้ยพี่คอมยังวะทัน
ข้างบนเป็นตัวแข่งครับ
พี่ยังไม่ได้คอม
ข้างล่างเป็นตัวแต่งก็สวย
เดิมครับขา
ขาลอย
เท่ากันหมดเลยนะ แต่ละรุ่นไม่พอกันเลย
แต่โช้คยิ่งแน่นนะโช้คแบบใหญ่
ครับตอนนี้ผมเป็นคนบ้าแล้วนะผม <laughs> พอลงจากรถกลายเป็นคนปกตินะครับผมล้อเล่นนะครับ option เหมือนจะเยอะเนาะตรงนี้ ให้มี traction control ปรับระดับได้ด้วยเหรอครับ
ได้สามระดับครับ
สามระดับ
ปิดก็ได้ระดับละเอียดอ่อนละเอียดอ่อนมากแล้วก็
อ๋อ
อ่อน ไม่สามารถยกล้อได้เลย
เอ บี เอสนี่เอ บี เอส นี่เปิดปิดได้ด้วยหรือเปล่าครับไม่ได้เนาะบังคับ โหมดโหมดนี่เป็นโหมดของอะไรอะครับ
เท่านั้นแหละครับ
อ๋อ traction อ๋อโอเคครับ
ระดับ โช้ค upside down นี่ก็ไซส์ตัวพันเลย
โช้ค upside down ของตัวพัน
เป็นเบรกหน้านี่เป็นให้เป็นเรเดียมเมาส์มาเลย
อ๋อเบรกหน้าเป็นอะไรนะครับ
แบบ หน้าเนี่ยครับเป็นเรเดียมเมาส์มาเลย เปลี่ยนเปลี่ยนบล็อกไม่ต้องปรับอะไรเลยใส่ได้เลยของแต่ง ใช้เป็นเหล็ก
โอเคครับผม นิชชินนะครับ โอเค ตัวนี้ราคา
สามสี่เจ็ดครับเปิดตัว
สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
ครับผมสี่สูบ
ร้อยสิบห้าครับตีไปกลม
แล้วตัวนู้นนะครับ
ๆตอนนี้อยู่ตัวไหนครับพี่
จี เอส เอ็กซ์ อ่าตัว S พัน F
อันนี้อยู่หกหมื่นเก้าครับ เขาก็คือเหมือน
หกหกแสนเก้า
หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันครับ
หกแสนหนึ่งหมื่นเก้า
จริงสองตัวนี้คือสเปคเดียวกันครับแค่มี fairing ด้านหน้า
อ๋อ เปลี่ยน
ครับผมแล้วด้วย
สเปคเดียวกันเลย
ครับผมก็เจ็ดห้าศูนย์ก็เอาสเปคตัวพันไปเหมือนกัน
นี่ก็ตัวพันเนาะ
ใช่ครับตัวนี้ก็ตัวพันครับ
ก็ดิบเหมือนกันเนาะก็
ครับต้นค่อนข้างจะพูดง่ายๆ feeling เวลาขึ้นเขาอะไรเงี้ยมันจะได้ใกล้เคียงกับสองสูบเลยเราไม่ต้องมาเค้น
จัด อ๋อ ไม่ต้องมาเค้นขึ้นเขา
ใช่ครับ
ก็มันจะ
คือเกียร์สามเนี่ยไปได้เลย
มันจะไวขึ้น
ใช่ครับ
รอบเริ่มมาไว
ใช่
อันนี้เป็นข้อดีของจิกเซอร์นะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับผม ไป ครบแล้วครับผม โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ